ONE ลุมพินี ซุปเปอร์บอนชนะแต้มมารัตสุดมันคว้าเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาล จบลงไปแบบเดือดทะลุองศาสมกับเป็นนัดยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีสำหรับศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 67 ที่ผ่านมาปรากฏสู่สายตาผู้ชมในกว่า 190 ประเทศทั่วโลกโดยทัพนักกีฬาระดับคู่เอกทั้งหมด 20 ชีวิตงัดฝีมือมาสู้กันไม่ยั้งเพื่อคว้าชัยณสนามมวยเวทีลุมพินีอันเป็นตำนาน คู่เอกของรายการเป็นศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอ เฉพาะกาลระหว่างซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ปะทะคู่ปรับเก่ามารัตกริกอเรียนในศึกไตรภาคของทั้งคู่ ดูคลิป ONE ลุมพินีวันที่ 5 เมษายน 2567 คู่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน vs มารัตกริกอเรียน ซุปเปอร์บอน vs มารัต สองตัวพ่อไม่ดูเชิงให้เสียเวลาเปิดหน้าแลกอาวุธแทบไม่หยุดหายใจมารัตซัดหมัดเป็นพายุเดินบทอย่างดุดันขณะที่ซุปเปอร์บอนตั้งรับดักแทงเข่าและล็อกเป้าที่ก้านคอหลังโต้กันไปมาแบบทีต่อทีตลอด 5 ยกเป็นซุปเปอร์บอนเข้าวินด้วยคะแนนเอกฉันท์คว้าเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลสำเร็จและได้สิทธิ์ขึ้นไปล่าเข็มขัดเส้นหลักจากชิงกิตอัลลาซอฟต่อไป ขณะที่น้องโอฮาม่ามวยไทยเปิดศึกแห่งศักดิ์ศรียอดมวยระดับตำนานรับมือรุ่นน้องฟอร์มสดกุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ กุหลาบดำ vs น้องโอ ยกแรกทั้งคู่เปิดฉากไล่กันไม่รี่น้องโอสาดแข้งขวาเข้าไม่ยั้งขณะที่กุหลาบพยายามสวนหมัดโต้หลังจากนั้นเกมเดือดไม่พักเมื่อทั้งคู่เดินหน้าสาดอาวุธหนักไม่มีใครยอมใครครบ3ยกน้องโออาศัยความเก่าเข้าทำได้จะแจ้งกว่าเอาชนะคะแนนเอกฉันท์กู้ศรัทธาคืนสำเร็จ อีกหนึ่งไฮไลท์คือการเผชิญหน้ากันของมวยฝีมือจัดจ้านระหว่างก้องธรณีส.สมหมายและเจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์โดยหลังจากดวลเดือดแบบไม่ใครยอมใครเสียกันไปคนละนับสุดท้ายครบ3ยกก้องธรณีออกอาวุธได้แม่นยำกว่าจึงได้รับการชูมือเก็บชัยไฟที่ 8 พร้อมทั้งคว้าสัญญา ONE มูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐกว่า 3.6 ล้านบาทมาครองสมใจโดยนับเป็นนักกีฬาคนที่ 14 จากเวที ONE ลุมพินีที่ไต่บันไดสู่เวทียิ่งใหญ่ระดับโลกสำเร็จ ก้องธรณี vs เจ้าเสือใหญ่ นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาฟอร์มจัด 3 รายที่โชว์ฟอร์มจัดคว้าโบนัสจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงรวมยอดคืนเดียว 1.4 ล้านบาท 1,400,000 บาทได้แก่ชาโดสิงห์มาวิน 700,000 บาทนักรบแฟร์เทค 3.5 แสนบาทเมืองไทยพีเคแสนชัย 3.5 แสนบาท สรุปผลการแข่งขันทุกคู่ คู่เอกซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ชนะคะแนนเอกฉันท์มารัตกริกอเรียนชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอเฉพาะกาล น้องโอฮาม่ามวยไทยชนะคะแนนเอกฉันท์กุหลาบดำสจ.เปียกอุทัยมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ ยูทาโรอาซาฮีชนะคะแนนเอกฉันท์เสกสรรอขวัญเมืองมวยไทยแคทเวท 142 ปอ นักรบแฟร์เทคชนะคะแนนไม่เอกฉันท์เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยรุ่นฟลายเวท 135 ปอ ก้องธรณีสอสมหมายชนะคะแนนเอกฉันท์เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีมวยไทยแคทเวท134 ปอ ชาโดสิงห์มาวินชนะ TKO เอริกเฮเออร์นาทีที่ 0:53 นาทีของยก 3 มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท145 155 ปอ คมเพชรแฟร์เทคชนะคะแนนเอกฉันท์ก้องชัยชนะดอนเมืองมวยไทยแคทเวท126 ปอ เจกพีคอกชนะคะแนนเอกฉันท์โคเฮอิชินโจมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท135 145 ปอ จางเป่ยเหมียนชนะคะแนนเอกฉันท์อาลีฟสอเดชพันธ์คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท115 125 ปอ จูราอิอิชิอิชนะคะแนนเอกฉันท์ซาโตชิคาตาชิมะมวยไทยแคทเวท122 ปอ